สวัสดีค่ะ พรพร family ค่ะ วันนี้มาทำอาหารเมนูกุ้ยช่ายขาว ผัดเต้าหู้หมูสับค่ะ มาดูนะคะว่าใช้อะไรบ้างค่ะ มีกุ้ยช่ายขาว หมูสับ หมูสับนี่รวนไว้แล้วค่ะ แล้วก็เต้าหู้วันนี้ใช้เป็นเต้าหู้ปลาค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็มีกระเทียมค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ เรามาลงมือทำกันนะคะ อย่างแรกทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันพอร้อน แล้วก็เอาเต้าหู้ปลาลงไปค่ะ เต้าหู้ประมาณนี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเราเอาเต้าหู้ขึ้นแล้วก็รินน้ำมันออก แล้วเดี๋ยวค่อยมาผัดกันนะคะ เราตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ เปิดกระทะ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ สุกแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาขึ้นช่ายใส่ลงไปเลย ค่ะ กุ้ยช่ายนิ่มแล้วสุกแล้วเราก็ปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสง่ายๆค่ะ ใช้ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนิดเดียวค่ะ ประมาณช้อนชาค่ะ กุยช่ายสุกแล้วปรุงรสได้ที่ เราก็ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ก็ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ กุยช่ายขาวเต้าหู้หมูสับ จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ